ตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมข้างหน้า
ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
ห้องนี้ห้องนี้ข้างหน้าเออนี่นี่
นี่
โอเคเราต้องหา butterfly จากที่นี่แหละ เราบอก
อุ้ย
ๆอ้าว
โชคดีโชคดี
แอม
ง่ำคำเดียวสุดแสนจะอร่อย
กูตายคนเดียว
ใช่มึงตาย
ไอ้เดี๋ยวมึงเป็นคนเดียวอ่ะมึงก็ต้องตายคนเดียวดิ
กูไป
ต่อยมาก่อนรอไปพร้อมกันว่าจะได้กระจายความตายไปด้วยกันหาผีเสื้อเลยตรงนี้
เอามาแล้วมาแล้วบืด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 
ตามมันไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายอ่ะ
ตามไป
กูเพิ่งวิ่งมา
กูกำลังจะวิ่งตามไปเลยผีโผล่
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งวิ่งมาเฮ้ยแม่ไอ้เหี้ยนี่แม่งรังแกมาทางบริษัท
รอก่อน ต้องให้ตากล้องไปก่อนแล้วพวกกูจะวิ่งหาผีเสื้อระวังนะตากล้อง ตากล้องกูแม่งโคตรเท่โคตรอันตราย
ก็โดนแล้ว แต่ก็โดนแล้ว
อ้าวคนตายก็ตาย
เหี้ยเกินเหี้ยเลย
วันนี้ตักโก้
เจอ
ว่าถ่าย
กูเจอผีเสื้อแล้วแล้วกูจำทางที่กูมาได้ด้วยใครก็ได้มารับกูที
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวพี่รอผีเองน้อง
ไอ้เฮียวิ่งมามั่วๆเจอผีเสื้อโคตรส้นตีนเลยกลัวเลย
ไอ้แกงรู้ป่ะเมื่อกี้ถ้าไม่รวมกันไอ้ถ้ามันนับตอนที่กูตายไปมันเก็บไม่กล้าคิวเลยมึงรู้
ถึงยังถึงยังถึงยังถึงกูยัง
ถึงแล้วเนี่ย
อ๋อถึงแล้วเหรอเอากูได้ผีเสื้อแล้วไปไรโง่อะ
ผีตรงไหน
ไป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  เอาไอ้สิบอ่ะอ๋อนี่นึกว่าโดนผีแดงก็
เรื่องใหญ่โว้
ไอ้เฮียกู
นึกว่าโดนสัตว์ตายไปแล้ว
อันนี้กูไม่ได้รู้มาก่อนกูวิ่งมั่วๆจริงนะเนี่ยกูวิ่งชิดซ้ายตลอดเลยกู
โอ้
ไม่ดีแหลมเลย
โอ้ไปแล้ว
กำลังโหลดรอสักครู่
สีดำโอ้สว่างจ้า
โอ้ เปิดไฟได้กด G inventory
ที่ไหนเนี่ยโอ้
นี่เปลี่ยน skin เปลี่ยน skin โคมไฟตึง
ไม่ใช่ของอันตรายแต่ว่าฉันต้องอยู่กับโคมไฟนี้สำหรับตอนนี้คือเหี้ยวะ ไม่ให้เราทำอะไร
ๆเออนั่นดิ
ไฟมันไม่มี
มันให้เราทำอะไร อย่าบอกนะว่าเขาวงกตอ่ะกูเกลียดนะ กูเกลียดอีเดียตมากๆอีเดียตฟอร์กับโรงพยาบาลเลย
ข้างหน้าเหี้ย
อ้าวค้างเอาแหลกเอา
อ่า
ข้างหน้าเหี้ยก็เหี้ย
ไอเฮียไฟแม่งไม่สว่างเลยมึงมีไฟจริงไหมเนี่ย
พี่ก็ไม่เห็นเหี้ยแม่งโหลดผีโผม
กูก็ไม่เห็นไอ้แกงโดน jump scare คนเดียว
มองไม่เห็นว่าเหี้ยแม่งโคตรมืดเลย
มันบ้าหรือเปล่า ฮะ
โอ้
ที่ไหนเนี่ย
กว้างๆตามผีเสื้อดีไหม
ฮะกูอยู่ที่ไหน
ผีเสื้อจะพาคุณไปหาความจริง
อยู่หนทางปลอดภัยครับเชื่อผม
ทำไมมันไม่สว่างวะ
ไปไปเฮ้ยแผนที่ ไอชาติ
จะสว่างก็ไม่สว่าง
โอ้โตเยอะทางเข้า
ขี้เกียจจำอ่ะ
เดินตรงไปทางนู้นไปทางตันเว้ยถ้าเป็นอย่างนั้นแกลองเดินตรงไปดิ
ลองเช็คดิ
นี่ไง
เช็คเช็คเออ
ลองเดินตรงไปถ้าเป็นในแผนที่ตรงนี้ไอ้ตรงนั้นต้องเป็นทางตันเว้ย
เช็คไอ้เหี้ยไฟแม่งไม่สว่างไอ้เหี้ยไฟเวน
จ้าทางตัน
เออทาง
โอเคตอนนี้เราอยู่ตรงกลางนะ
ฮะตรงกลางไหน
ตรงกลาง
กลาง
กลางไหนวะ
ไอ้มึงเห็นตรงทางเข้ามาแบบเดินตรงไปเลยตรงไปเลยแล้วท
ไป
ไปแล้วก่อน
ใครรู้แผนที่นำไปเลยกูไม่รู้เอ้ย เดี๋ยวกูปกป้องคนรู้แผนที่เองมึงต้องไปอยู่ข้างหลัง
จะไม่ได้
<laughs> คนข้างหลังก็โดนก่อนใช่ไหมนะ
ข้างไหน
ไม่
เดี๋ยวกูยัดผีให้เองแล้วมึงก็วิ่งสวนผีไปเลยเคไหม
อะไรเยอะ
เอา
ไปท้ามัน
มึงคิดว่ากูต่อยผีไม่เป็นเหรอไอ้เหี้ยกูมีนะเว้ย
ตรงนี้ต้องเลี้ยวขวา ต้องเลี้ยวขวาทางนี้นั่นแหละทางแคบ
ขวานี่ ไอ้เหี้ยโคมไฟมึงโคมไฟจริงป่าวะไอ้สัตว์มึงแม่ง
ไม่สว่างเหี้ยเลย
ไม่สว่างเลยวะมึงโคมไฟจีนวะเนี่ยใช้นี่สิ ไอ้เหี้ยนี่มันรู้เยอะเอ้ามืด
มืดมองไม่เห็นนี่เหี้ย
ตรงไปเขียตรงนั้นเป็นทางตันลึก
มืดไอ้สัตว์
โอ้มันต้องเลี้ยวขวาต่อจากอันนี้ต่างหากนั่นแหละเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไอ้เหี้ยนี่รีบเลยนะไอ้สัตว์ เอาอันนี้จุด save อ่ะ
จะ save เหรอ
ไว้หลบผีอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋อที่หลบผีก็เปิดประตูไว้อย่างงี้แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย หลบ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 
ก่อนทุกคน
ใช่เหรอใช่เหรอไม่เห็นมีเลยไหนวะ
หลบหลบ
ไหนวะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เห็นผีเลย
เดี๋ยวกูได้ยิน
มึงไม่เห็นนะแต่กูได้ยินเสียงไอ้เหี้ย
เสียงเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไอ้ผีเหี้ยนี่ใส่ส้นสูงเหรอฮะ
ทางขวาทางขวาระวัง วิ่งดิที่
ใส่ส้นสูงอะผีตัวนี้ใส่ส้นสูง
ไหนอะ ตันอะ
ตันเหรออ๋อมี
กูเปิดเข้ามา
ไม่ เฮ้ยนี่เจอทางออกแต่เราต้องหาผีเสื้อ
เอา
ผีเสื้อจากไหนกัน
รู้ทางออกแต่ไม่มีผีเรือ เกมงู
ผีม้าเฮียผีม้าผีม้า
มาเลย
โซ่สวนมึงยาวกี่เมตรเนี่ยไอ้เฮียขอปักปักปักเลยสัตว์
3.2 เมตร
เราต้องหาผีเสื้อไอ้สิบเออมันมีจุดผีเสื้อในแมปปะเหมือนจะมีนะ
เนี่ย
เห็นละลืมแคปไว้ อู้ทาง ดีทางนี้ดีกว่า
โอ้ไม่รู้กูเห็นบ้านกูวิ่งก่อนละกูเห็นบ้านเอ้าเออนี่เปิดประตูดิประตูเปิด
เปิด เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เอาอะไร
อะไรวะ ฮะอะไร โอ้โห
อะไรนะ
ตัวเบลเลอร์อะไรเหี้ย
เร็วอะอะไรเร็วๆอะ
เห็น โอ้ มึงวิ่งเร็วจังวะ
เหี้ยอย่างงี้ต้อง
มึงโปรปะเนี่ย
เฮียมึงใส่ส้นสูงจริงไหมเนี่ย
โปร speed
มันน่าจะเปิดประตูไม่ได้ปะ
ลองดิ
เปิดไม่ได้ไงก็มันเปิดประตูไม่ได้ถูกแล้ว
ได้สิ
มันน่าจะเข้ามาไม่ได้แหละ
ไอ้ระวังนะยืนเฝ้ากาดระวังนะกาดตกนะนิ่งเลยนะ
เจออะไรถอยหลังนะได้ยินอะไรถอยหลังนะโอเค
โอเคโอเคโอเคกดวิ่งถอยหลังนะ
ถอยหลังนะถอยหลัง
เดี๋ยวกูมองผีจากตรงนี้
ห้อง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  โอเค
เสียงปุ๊บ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 ถอยหลังเลยอะ
โอเคถอยหลังเข้าห้องนะ
เสียงแต่ไกลต้องถอยหลังพุ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูด้านเล้าให้เดี๋ยววิ่งตาม พุ่งไปตอนไหนวะไอ้เหี้ย
กูเดินมั่วๆเลย
โอเคกูกำลังตามพุ่งไปอย่างช้าๆ โอ้เจอแล้วเปิดห้องแกเปิดห้องเปิดห้อง
เคยไปแอบตรงนี้เนี่ย
เปิดเปิดเปิด โอ้นี่โคตรโคตรโคตรซอกแซกร้ายไอ้เหี้ย
โอ้เขียนแล้วเขียนโอ้เขียนไม่ได้โอ้แย่ว่ะ
เฮ้ย
ปิดประตู เข้าไม่ได้ดิเข้าไม่ได้ดิไอ้เจอกูเปิดไฟไปเลยเจอกูเปิดไฟไปเลย
อีจิ้มกูรู้สึกมึงจะเท่มากเลยมึง
เฮ้ย
ไหนอ่ะกูตาม
เมื่อกี้ผีเดินไปทางไหนกูไม่เห็น
มันเดินไปทางนี้ปะ
ได้ยินผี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 ไอ้แก๊งผี
เฮ้ยเพลง
โอ้โอ้อะไรเยอะ
ทางขวาไอ้เหี้ยอยู่ทางซ้ายละ
ผีเดินไปทางนู้นผีเดินไปทางนู้นกูสวนไอ้สัตว์ผีเดินไปทางนู้นกูสวน
ไป
เจอจุดเซฟ
เข้าไปแล้วโอ้วิ่งด้วยความเร็วสูงว้าวไม่มี
ทางตันทางตัน
เอ๊ะมาดิ
ทางนี้ทางตัน
นะตรงนี้ทางตันนะเดี๋ยวนึงโอ้ยอยากรู้ไหม
ได้ยินเสียงเท้าถอยเลยนะระวังนะ
อันนี้
มันเร็วมากเลยนะ
เร็วกว่าด้วยดิ กูเร็วกว่า โอเคตายแล้ว
โอเคกูตาย
ลังกับลังไอ้เหี้ยเสียงดีกีตาร์มาเมื่อกูถอยหลังเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเมื่อกี้มึงโดนกีตาร์ไฟฟ้า
เร็วเร็วครับ
โดนถูโดนป๊อกเลย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ใหญ่ๆยาวๆเดินชนกู ว่าตัด
ไอ้เหี้ย โอเคไป let's go เรามีหน่วยความจำ1 EA และหน่วยชนผีอยู่2 EA
เฮ้ยกูใจ10กูใจกันด้วย
มาตามมาเปิดประตูห้องให้หมดเปิดประตูห้องไอ้เหี้ยไปไหนแล้วล่ะ
ตรงนี้ มันจะมีทางเข้าอยู่อ่ะ เนี่ย พี่
ชึบ
วายวายผีกูวายวายวาย
ผีมีตัวเดียวนะ ในอันนี้ ไอ้แก๊งอยู่ไหน
นี่
เฮ้ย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 
ไม่ได้
กูโดน ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลยแต่มองอะไรไม่เห็นเลย
ว้าวว้าวไปแล้วอ้าวตาย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาขวา
วิ่งไปใส่ผีอะโม
มึงไปไหน
แกกูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึงแกกูอยู่หลังมึง
กู กูเป็นคนเดียวที่มีผีเสื้อหรือว่า
ผีเสื้อหายผีเสื้อหาย เดี๋ยวนะตรงนี้มันต้องเลี้ยวป่าวะ
โอ้ยรีบจบเถอะกูจะไปตากผ้า
ตรงไปเลี้ยวขวา
ไอ้เสพกูมีโปรมาให้เอาเปล่าดู
ขวาขวาขวาอีกขวาอีก
โปร โอ้เด
ผีเสื้ออยู่ทางนี้
เดี๋ยวมานี่ก่อน เอาก็ตามมาแก๊งตามมาไปเอาผีเสื้อไปเอาผีเสื้อวิ่งมาเลย
ไปเลยตรงนี้หลังมึงหลังมึง
ตรงนี้นะไม่
ได้ข้างหน้าก็มีผี
ทำไมกูเก็บไม่ได้อะ
อยู่ในเป๋า
ทำอยู่
อ๋ออยู่ในกระเป๋า
มีคนนี้
ผีมาผีมาผีมา
แล้ว
ได้ยินเสียง
ชึบชึบ
หน้างู
ทำไมเหมือนมันเดินอยู่แถวนี้เลย
ฮะ
ไปแล้ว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 
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ผีมาไอ้เหี้ยผีมาสิ ผีโผล่ข้างหน้าถอยหลังผีโผล่ข้างหลังวิ่งตั้งหน้า
เดี๋ยวนะตรงนี้ต้องอ๋อตรงไปตรงไป
ผีมาผีมา
ประตู
ผีเปิดห้องไม่ได้
โอ้โคตรใกล้เลย
Let's go
ไปแล้วไปแล้วผีเดินไปนู่นแล้ว
ก็ตรงยาวไปเลย
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวเข้าห้องซ้ายครับไม่รู้
หมดห้อง
มีผีเสื้ออยู่3 คนใครตายสักคนคงไม่เป็นไร
ไอ้ผีไม่อยู่ตรงทางไปอ่ะ ผีมันเดินไปก่อน
ทางขวาผีไปทางขวาตรงนู้นนะสิ ไอ้ผีมาผีมาผีผี
อ้าว ว้าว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 ตาย ผีอ่ะตรงไปทางหน้าตรงไปทางนั้นเลยเว้ยตรงไปเรื่อยๆเลยไปตามทางมันเลยเว้ยข้างหน้าจะมีไอ้ประตูอยู่
หน้าประตูเลย
คุย ไอ้สัส
เฮ้ย
ส้นตีนไอ้เหี้ยกูเจออะไรเหี้ย
โอ้เข้าไปกันเดี๋ยวเข้าไปเลย
อ่าฮะ เฮ้ย
ผีมา
ผีมา
ผีมามานี่ก่อนแก๊งมานี่ มีห้องอยู่ไม่มีเหรอไม่มี
เฮ้ยโคมไฟมีเหมือนไม่มีเลยสัตว์มองอะไรไม่เห็นเลย
เอ้ยเอา
เอ้าเปิดไม่ได้วะเอาเปิดได้ละ
ไปไปไป
ไปนำไปนำไปนำไปเลยแก๊งนำไป
ตอนนี้คุณพาจะ
ไอ้เหี้ย
เอาจบแล้วเอา จบแล้ว
จบ
End of chapter 2
โอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ตายกูตายกูตายโอ้โหโอ้ลง
ไอ้เนี่ยเอตี้สไปโร่ กูเจอเอตี้สไปโร่
มันลงน้ำไปแล้ว
ไอ้ว้าวว้าวฮ่าเข้าเรา
ไป
ทันกูไอ้ผีกู
ไอ้จิบโดนกีตาร์ไฟฟ้าวะเป็นไงบ้างวะ
ไป
โอ้มันดักกูดูมันดักมันสู้
โคตรเหี้ย
ไอ้ กีตาร์ไฟฟ้าไอ้จิบกีตาร์ไฟฟ้า